สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Anna Sui นะครับรุ่น Fantasia นะ แต่วันนี้เนี่ยจะมารีวิวทั้งหมด สาม ขวดเลยนะครับผมนะ เป็นในคอลเลกชันของ Fantasia นะครับอ่ะก็คือ จะแบ่งเป็นสีสีเนาะสีเหลือง สีฟ้า สีชมพูนะครับ แล้วก็ packaging เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็น่าจะเคยแบบเคยใช้หรือเคยมีอยู่หรือว่ามีอยู่ก็ตอนนี้ก็ได้นะ คือ แพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างแบบดึงดูดเลยนะครับ คือดูสวยนะครับผม เป็นยูนิคอร์นกับรูปอานางเงือกเนาะอ่ะ เรามารีวิวจากกลิ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับ กลิ่นแรกที่ออกมาในคอลเลคชัน Fantasia คือกลิ่น Fantasia ปกตินะครับ ตัว original คือตัวนี้นะครับ ตัวสีเหลืองนะ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Perfumer เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครเนาะ ส่วนใน Top Note นะครับก็จะมี Pomelo นะครับคือส้มโอนะ ต่อมาคือ Pink Pepper ครับ แล้วก็ถัดมา Middle Note นะครับก็จะมี Raspberry มี Praline Praline เนี่ยคือเป็นขนมชนิดหนึ่งนะครับที่ ทำมาจากพวกช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นๆนะครับ เป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็สอดไส้พวกคาราเมลถั่วอะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆกับช็อกโกแลตแฟนซีประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือ floral note ก็คือเป็นโน้ตของดอกไม้ทั่วๆไปนะครับ ใน base note นะครับก็จะมี cypress ก็คือเป็นพืชจำพวกต้นสนนะครับ แล้วก็มี Himalayan cedar นะ โอเค อืมครับ เปิดมานี่คือกลิ่น สดชื่นเลยนะครับ คือเป็นกลิ่นของ ส้มโอนะครับ คือจะมีกลิ่นแบบซ่าๆ sparkling ขึ้นมานะครับ เป็นส้มโอที่มาแบบไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดอะไรมากนะครับผม มากำลังดีนะ แล้วก็ผมได้กลิ่นของพวกเป็นมีความเป็น fruity นะครับผม จากนั้นเนี่ยมันจะมีความหวานของพวก โน้ตของพวกกัวมองพวกขนมนะครับ คือน่าจะเป็นกลิ่น praline นะนะ แต่คือมันอาจจะไม่ได้ขนมแบบพวก อะไรล่ะที่มากับพวกวานิลาคาราเมล tonka bean อะไรขนาดนั้นนะนะครับ คือเป็นกลิ่นขนมที่ยังมีความแบบดมง่าย ใสๆอะไรประมาณนี้นะครับ คือเป็นกลิ่นที่ดูแบบ ดูสดใสร่าเริงครับ ดู มีความสดชื่น แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูแบบเด็กๆ เด็กในที่นี้เนี่ยคือ เหมาะกับเด็กพวกเด็กวัยรุ่นประมาณแบบ สิบหก สิบเจ็ด มัธยมปลายเนาะ จนถึงแบบ มหาลัย นะครับผม เป็นกลิ่นที่นึกถึงแบบเด็กวัยรุ่นหรือสาวน้อยที่สดใสร่าเริงนะครับผม มีความแบบออกจะออกหวานๆหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นที่ดมง่ายนะครับ แล้วก็ ผมว่าเหมาะกับอากาศร้อนนะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของพวกอ่าส้มโอนะ มันจะมีความสดชื่นขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นกลิ่นของ Mermaid นะ ที่ออกตามมานะครับผม คือกลิ่นนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า Perfumer อ่า คือคุณคริสเตียน โปรเวนซโน นะครับ อ่า ส่วนโน้ตนะครับ ใน ตัวนี้จะมี ใน top note ก็คือ blood orange นะครับผม เป็นส้มแบบ ส้มสีแดงๆ เนื้อแบบส้มสีเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี cardamom คือกระวานนะ แล้วก็ mandarin orange นะครับ ส่วนใน middle note นะครับ ก็จะมีลิ้นจี่ peony แล้วก็ jasmine นะครับ อ่ะ base note ก็มี honey นะครับ คือน้ำผึ้งเนาะ white wood แล้วก็มีวานิลานะครับผม โอเค กลิ่น Mermaid เนี่ยเราจะนึกถึงแบบเออกลิ่นมันจะออกแนวแบบ aquatic น้ำน้ำเหมือนกลิ่นทะเลหรือเปล่านะ อืม ครับผมคือ ถามว่าเป็นกลิ่นแบบนึกถึงน้ำหรือแบบ aquatic อะไรขนาดนั้นไหม ผมว่า ก็พอมีกลิ่นอายอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบ เป็นกลิ่นแบบน้ำน้ำ aquatic ถึงขนาดแบบในน้ำหอมแบบสปอร์ตอะไรขนาดนั้นนะ คือตัวนี้เนี่ย ผมได้กลิ่นคล้ายๆกับ กลิ่นของ มีความเป็นเหมือนชาอะไรบางอย่างครับ พวกใบชานะ แต่คือในนี้ไม่มีนะครับ ในโน้ตมันไม่ได้บอกไว้นะ แล้วก็ได้กลิ่นของ floral ครับ เป็นกลิ่นดอกไม้ที่ดมง่าย เช่นพวก ดอกโบตั๋นนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของมะลิ นะครับ มีความเป็นน้ำผึ้งขึ้นมานะครับ น้ำผึ้งที่อยู่ใน base note เนี่ย ผมได้กลิ่นที่มันตีขึ้นมาเลยนะ อืมเป็นกลิ่นที่แบบมีความโปร่งความโล่งอะครับผมเหมือนเราแบบ อยู่กลางมหาสมุทร ประมาณแบบโล่งๆโปร่งๆอะไรประมาณนั้นอะ อยู่ในที่กว้างๆนะครับ นึกถึง มีความเป็นน้ำสะอาดๆเหมือนกันนะคล้ายๆแบบน้ำแร่ที่ไหลผ่านจากเทือกเขาลงมานะครับผ่านลำห้วยลงมาจนถึงแบบ ภาคพื้นดินใสๆอะไรประมาณนั้นนะนะครับ แล้วก็ดมไปดมมาเนี่ยผมจะนึกถึงกลิ่นของ พวกชามะลินะครับ มีความเป็น ชามะลิบวกกับน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งในที่นี้เนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้งที่ เป็นน้ำผึ้งข้นๆแบบหวานๆหรือดมยากนะ เป็นน้ำผึ้งใสๆนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆเลยคือเหมือนเอา ใบชาใช่ไหมเอาชามะลิมาแล้วก็ชงด้วย น้ำแร่ครับนะ น้ำแร่แล้วก็น้ำแร่ร้อนๆนะ แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งผสมเข้าไปแล้วก็ดื่มประมาณนั้นนะครับ มันมีความเป็นแบบนั้นนะ สดชื่นอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็สดชื่นแต่ตัวเนี้ย ผมไม่ได้กลิ่นพวกซีตรัสเปรี้ยวเหมือนตัวตัวเมื่อกี้อะนะครับ จะออกแนว ดอกไม้ฟลอรัล เบาๆมากกว่านะครับ ตัวนี้ ลิ้นจี่ก็แทบไม่ ไม่ค่อยได้ไม่ได้กลิ่นนะครับ ลิ้นจี่เต็มที่นี้ โอเคครับ ก็อันนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับใส่ไปเที่ยวเหมือนกันนะ ก็คือเป็นผู้หญิงอายุน้อยอีกแหละ กลิ่นมัน ก็ดูจากแพ็กเกจแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบวัยรุ่นเด็กๆมัธยมไหมนะครับ ประมาณนี้ อาจจะเหมาะกับใส่ไปเที่ยวในวันที่แบบสบายๆไปเดินทะเลได้ ไปเที่ยวน้ำตกอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบเออไปเที่ยวสถานที่ที่มีน้ำน้ำนะ ใส่ไปทำงานก็พอได้นะครับ โอเคครับอ่ะตัวต่อไปเลยนะ ก็คือ ตัวที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ คือตัวนี้เลยครับ Anna Sui Fantasia Forever นะครับผมสีชมพู นะ อ่ะตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ สองพันยี่สิบ นะ Perfumer นะครับ คือคุณคริสตินฮัสซานนะ ใน Top Note นะครับ ก็จะมี Apple Blossom นะครับ แล้วก็มีคำคำแขวดหรืออะไรสักอย่างนะครับ คือเป็น พืชในตระกูลผลไม้แบบ รสเปรี้ยวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์กามอตนะครับ ต่อมานะครับใน Middle Note นะครับ ก็จะมีโลตัสนะ แล้วก็ดอกฟรีเซีย มี rose แล้วก็ Immortelle นะครับ Immortelle เนี่ยมันคือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับผม ภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าใช่ดอกบานไม่รู้โรยหรือเปล่านะครับ นะ คือ ถ้ายังไงเนี่ย ถ้าผู้รู้หรือ ใครที่รู้ว่า Immortelle เนี่ยมันคือดอกอะไรก็คอมเมนต์มาก็ได้นะ ผมก็ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ คือมันจะเป็นดอกไม้แบบพุ่มๆ คล้ายๆกับบานไม่รู้โรยอะครับนะ อืม แต่ในที่นี้มันเป็นดอกไม้แบบสีเหลืองๆอะบานไม่รู้บ้านเรามันจะเป็นสีม่วงๆอะเนาะ นะครับ โอเค ต่อมา base note นะครับ ก็มี musk white wood แล้วก็มี amber นะ กลิ่นนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันเหมือนน้ำหอม อีกกลิ่นหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนน่าจะเคยใช้เลยแหละ อืมครับผมคือดมปื้ดแรกเนี่ยคือใช่เลยนะครับ มันเหมือนกับกลิ่นของ ตัว Lanvin Éclat d'Arpège ของผู้หญิง สีม่วงที่เป็นรูปขวดทรงกลมอะครับผมนะ ที่ทุกคนแบบเคยใช้อะตัวแบบ ขายดีของ น้ำหอม Lanvin เลยอะนะ เนี่ยมันเหมือนมากเลยครับ คือมันเป็นโน้ตของ floral floral ที่เป็นแบบ ดอกไม้สีชมพูด้วยนะ ดอกไม้สีชมพูดมง่ายๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย จะมีความเข้มกว่า แล้วก็ มีความหวานมากกว่าตัว Lanvin นะครับ แล้วก็ Lanvin เนี่ยกลิ่นมันจะมีชาใช่ไหมตัวนี้ไม่ได้มีชาเข้ามานะ อืมตัวนี้จะออก floral มากกว่า แต่ถ้าเป็น Lanvin มันจะมี green ขึ้นมามากกว่านะครับ คือ ดมแล้วก็นึกถึงโลตัสอะผมว่าไอตัวอะไรล่ะ Lanvin ตัวนั้นอะ สีม่วงอะครับ ตัวนั้นมันน่าจะมีโลตัสเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นดอกไม้ที่ดมแล้วสดชื่น มีความเป็นน้ำน้ำเบาสบายนะครับ อืมเหมือนมากเลยแต่ตัวนี้เนี่ยผมว่า ติดทนกว่า Lanvin ด้วยนะ แล้วกลิ่นเข้มกว่า ดูกลิ่นแบบมีมวลที่ใหญ่กว่า Lanvin ด้วยนะครับ ตัวนี้ อืมเป็นแนวสดชื่นอีกอะครับ คือทั้งสามกลิ่นนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงตัวเนี้ย สดชื่นหมดแล้วก็ใช้ง่ายหมด นะครับ เหมาะกับเด็กอีกเหมือนกันนะ แบบเด็กใสๆอย่างที่บอกครับ มัธยมมหาลัยเหมือนกัน ฉีดไปเรียนไปทำงานนะครับ ไปมหาลัยได้เลยนะ ผมว่า target ของน้ำหอมในคอลเลกชันนี้ นะครับ ก็คือเหมาะกับ ผู้หญิงสดใสร่าเริงนะครับผมที่เป็น target เดียวกันคือเด็กวัยรุ่น นะครับผมหรือว่าแบบ มหาลัยอะไรประมาณนี้ อืมดมกี่ทีมันก็คือ Lanvin อะครับผม อืม เป็นดอกไม้ floral ที่ดมง่ายละมุน นะครับตัวนี้ อ่ะโอเคครับ ก็คือสรุปก็คือสามกลิ่นเนี้ย อย่างที่บอกเลยครับ เหมาะกับเด็กนะ เด็กมัธยมมปลาย มหาลัยนะครับ ฉีดไปเรียนไปทำงานไปมหาลัยไปเที่ยว เนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมาะกับอากาศเมืองไทยหมดเลยนะทั้งสามขวดนะครับ เหมาะกับหน้าร้อนนะ ผมฉีดเนี่ยสามตัวเนี้ย ด้วยความที่เป็น อี ดี ที เนาะ กลิ่นทนนะครับ เป็น อี ดี ที ที่ค่อนข้างทนเลยนะ แล้วก็แบบผมนั่งอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะ วันที่ฉีดอะคือกลิ่นก็แบบมีตีขึ้นมาบ้างนะครับ แต่เป็น อี ดี ที ที่โอเคเลยนะ คืออยู่ได้ประมาณหกชั่วโมงอะนะครับ นะถ้าเทียบกับ อี ดี ที แบบ แบรนด์อื่นหรือกลิ่นอื่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าทนนะครับผม นะคือ packaging อ่ะมันดูเหมือนแบบเป็นน้ำหอมเด็กๆกลิ่นมันไม่น่าทนเนาะมันอาจจะแบบขายแค่รูปลักษณ์อะไรประมาณนี้แต่เออมันโอเคอ่ะกลิ่นมัน เฮ้ยมันดมง่ายมันดมแล้วมีความ fresh นะครับเบาสบายเหมาะกับคนที่ อยากจะลองใช้น้ำหอมแบรนด์แบรนด์เนมแบรนด์กับ counter brand แล้วไม่อยากได้กลิ่นหนักๆอ่ะ คือแบบอยากได้กลิ่นสบายๆใช้ง่ายอ่ะใช้ไปไหนก็ได้ประมาณนี้ นะคือกลางวันฉีดไปไหนก็ได้เช่นไปทำงานไปเรียนไปทานข้าวนะครับเอาจริงทั้งสามขวดเนี้ยผมว่า ฉีดอยู่บ้านได้เลยนะเพราะผมก็ฉีดอยู่บ้านมาแล้วนะครับก็ดูแบบเออสดชื่นดีนะครับผม สามตัวนี้คือสรุปคือผมชอบหมดทุกตัวนะครับแต่ตัวที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตัวแรกเลยครับสีเหลืองนะตัวนี้ นะครับตัวนี้คือ สำหรับผมผมว่าหอมสุดนะครับส่วนตัวนะถ้าเป็นท่านผู้ชมอาจจะชอบกลิ่นอื่นก็โอเคไม่เป็นไรเนาะคือตัวนี้ก็หอมแต่ว่ามันกลิ่นมันไปเหมือนลองแวงนะครับลองแวงสีม่วงนะครับตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้ถามว่าหอมไหมก็หอมแต่กลิ่นมัน ดูแบบอ่า มันมีแบบ กลิ่น เหมือนกลิ่นแบบมันมีกลิ่นบางบางอย่างอะที่มันดูมีแบบ ยังไม่หอมเท่าตัวสีเหลืองอะบอกไม่ถูกนะครับมันเป็นกลิ่นโล่งๆโปร่งๆนะครับมีความกินกีนอะไรเข้ามาแต่ตัวเนี้ยกลิ่นคือมีความสดชื่นนะครับแล้วก็มีความเป็นขนมนิดๆนะเออมันก็ดูหวานๆดู สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะ อ่ะ ก็สามกลิ่นนะครับก็ยังไงก็อย่าลืม ไปลองกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับอ๋อแล้วก็บอกก่อนนะว่าแบรนด์นี้เนี่ย มีน้ำหอมก๊อปที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผม นะโดยเฉพาะในออนไลน์นะครับ คือถ้าไปใน Lazada Shopee เนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะของพวกนี้แล้วก็ถ้าจะเลือกซื้อดูดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกแพ็กเกจที่ ทำเหมือนเลยนะเหมือนทั้งแบบแพ็กเกจทั้งฟอนต์ตัวหนังสือทั้งขวดเนี่ย แล้วก็สีน้ำอะไรพวกนี้คือแบบเหมือนกันแบบแทบแยกไม่ออกอะถ้ามองผ่านๆคือ อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนกันเลยนะแต่คือถ้า มองดีๆเนี่ยมันจะชื่อแบรนด์เนี่ยชื่อยี่ห้อมันจะไม่เหมือน กับ Anna Sui นะมันจะเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นชื่อรุ่นที่ไม่ใช่แฟนตาเซียหรืออาจจะเป็นแฟนตาเซียแล้วแบบเป็นแฟนตาเซียอย่างอื่นประมาณนี้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับน้ำหอมเทียบไหมคือมันก็คือมันก็จะว่าก๊อปก็ได้นะแต่คือก็ยังโอเคที่มันอาจจะไม่ได้ก๊อปแม้กระทั่งชื่อแบรนด์ Anna Sui อะเนาะ นะครับ ก็คือราคาเนี่ยถ้าแบบ ทั่วๆไปผมถ้าเป็นน้ำหอมเทียบเนี่ยผมไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงยังไม่เคยลองนะ แต่ราคาที่ตามเคาน์เตอร์นะครับ สองขวดนี้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร กับตัวนี้มีแค่ไซส์ห้าสิบนะครับ ที่ซื้อที่เคาน์เตอร์นะ ก็น่าอยู่ประมาณ หลักประมาณ สามพัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ของแท้หรือว่าแบบเอาให้ชัวร์สุดก็คือเคาน์เตอร์ในห้างนะครับนะหรือ King Power ก็มีนะครับผมว่านะอ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากร้านใน ไอ จี ด้วยนะครับนะ เป็นร้านของผมเองนะครับ ก็คือเป็นร้านที่ขายน้ำหอมแบรนด์เนมไม่แต่จะเป็น ของของแท้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาตามเคาน์เตอร์ในห้างนะครับผม ก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทยอยลง ทยอยเอาเข้ามาหลายๆแบรนด์นะครับ ตอนนี้ก็ พยายามอยู่นะครับ ก็คือ พยายามแบบเออเลือกน้ำหอมที่แบบเออน่าสนใจเอาเข้ามา ลองขายดูนะครับผมโอเค คือช่องก็คือใน ไอ จี ก็คือ FragrancePhilia นี่เลยนะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี่เลยนะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Fantasia, the new fragrance by Anna Sui. Fantasia Mermaid, the new fragrance by Anna Sui.